สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะ กับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะรัญญาจะพาคุณผู้ชมมาปลูกต้นไม้ในน้ำกันค่ะ นี่ก็จะเป็น EP แรกนะคะที่จะทำการปลูกต้นไม้ในน้ำนะคะ เริ่มจากอุปกรณ์ง่ายๆเลยค่ะที่หาได้ที่บ้านเลยนะคะ ก็จะมีขวดน้ำนะคะที่เรากินไว้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นขวดน้ำเอามาตัดนะคะ ตัดออกเป็น2ท่อนเลยนะคะ อันนี้ก็จะตัดตรงขอบนะคะ แล้วก็ตัดตรงกลางตรงนี้ เข้ามานิดหนึ่งนะคะ ทั้ง4ด้านเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ทั้ง4ด้านนะคะ แล้วก็จะเอาเนี่ยค่ะครอบลงไป ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองทดลองปลูกต้นไม้ในน้ำกันนะคะ เดี๋ยวไปเลือกต้นไม้ในสวนกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เดี๋ยวจะมาเลือกต้นไม้นะคะ ที่ ทดลองปลูกในน้ำดูนะคะ จะเอาต้นอะไรกัน นี่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะลองปลูก เล็บครุฑนะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์เล็บครุฑใบด่างนะคะ ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะตัดกิ่งของเขานะคะ แล้วก็นำไปปลูกในน้ำค่ะ นี่ ต้นนี้นะคะก็จะเป็น ต้นเล็บครุฑนั่นเองนะคะ เดี๋ยวริญญาจะ ลองไปปลูกในน้ำดูนะคะ ก็จะมาเลือกกิ่งพันธุ์ที่จะนำไปปลูกกันค่ะ แล้วก็จะได้แล้วนะคะ ขอใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะใช้กรรไกรตัดเลย เดี๋ยวลองดูกันค่ะ ให้ปลูกในน้ำนะคะ ให้รากเขาออก มาก่อนนะคะ แล้วถึงจะนำไป ปลูกใส่กระถางลงดินอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเล็บครุฑ ใบด่างนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาหาดู ต้นไปตัดกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะแบบ เขาเป็นต้นที่เริ่มสูงแล้วนะคะ นี่ก็ขยายพันธุ์ลงดินไปบ้างแล้วค่ะ แต่ว่าก็จะมี นี่นะคะ ตัดตกแต่งเขาด้วยนะคะ ก็มานำมาขยายพันธุ์ต่อด้วยนะคะสำหรับ เล็บครุฑนั่นเองนะคะ ต้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นต้นพลูนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นพลูบราซิลนะคะ พลูบราซิล ก็ต้นพลูนะคะ ก็สามารถที่จะปลูกในน้ำได้อยู่แล้วนะคะ ปลูกทั้งในดินในน้ำก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะนำพลูบราซิลมา ปลูกในน้ำกันดูค่ะ อันนี้ นะคะ เป็นไม้เลื้อยนะคะ ตอนนี้ก็แบบเลื้อยเกาะกำแพงเต็มไปหมดแล้ว เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังนี้เลยเห็นไหมคะ พลูบราซิลค่ะ เลื้อยเกาะกำแพงแล้ว นะคะ ก็เดี๋ยวจะนำ นะคะนำกิ่งเขาไป ปลูก ในน้ำกันดูค่ะ เดี๋ยวก็จะตัดกิ่งก่อน ประมาณนี้นะคะ เราได้แล้วค่ะ 2 ต้นแล้วนะคะนี่ค่ะ เล็บคุดกับพลูบราซิลนะคะ เดี๋ยวไปหาต้นกันอีกค่ะ เจอแล้วค่ะ นี่ก็จะมาปลูกพลูกันอีกนะคะ ต้นนี้จะเป็นพลูใบแบบนี้นะคะ พลูราชินีหินอ่อนค่ะคุณผู้ชม เอามาปลูกในน้ำกันดูค่ะ เพราะว่ารัญญาปลูก ลงดินเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะนำขยายพันธุ์ นี่จะเป็นนี่สวยเลยทีเดียว พลูราชินีหินอ่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะนำขยายพันธุ์ด้วยนะคะ ใบลายสวยเลย เขาบอกว่าพลูราชินีหินอ่อนนะคะ ลวดลายใบจะคล้ายๆกับลายหินอ่อนนะคะ สวยเลยทีเดียวค่ะ ต้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นพลูฉลุนะคะ หรือพลูทะลุนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะนำไปปลูก ในน้ำกันดูค่ะ นี่เริ่มแตกออกมาละ ค่ะ เดี๋ยวลองดูกันนะคะ นี่พลูฉลุหรือพลูทะลุค่ะ ใบเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ปลูกลงดินเอาไว้ค่ะ ต้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นต้นนี้เลยค่ะ นี่จะเป็นต้นโกยเงินโกยทองนะคะ เดี๋ยวจะเอามาขยายพันธุ์ กิ่งเขาเนี่ยค่ะ มาปลูก ในน้ำกันดู ดิบใบออกสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ต้นเกยเงินเกยทองนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าขาไก่นำโชคค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเราก็จะได้ต้นไม้ที่นำมาปลูกแล้วนะคะ ก็จะมีต้นเล็บครุฑนะคะ นี่จะเป็นเล็บครุฑใบด่างค่ะ เดี๋ยวจะลองปลูกในน้ำดูนะคะ แล้วก็จะมี พลูนะคะ นี่จะเป็น ต้นนี้จะเป็นพลูราชินีหินอ่อนนั่นเองค่ะ นะคะแล้วก็จะมี นี่ค่ะ พลูฉลุนะคะ หรือพลูทะลุค่ะ ใบจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ประมาณนะคะก็จะเป็น พลูบาซิลค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะใบ แล้วก็ ต้นที่5นะคะ ก็จะเป็นต้นขาไก่นำโชคนะคะ หรือ ต้นขาไก่ด่าง หรือที่เขาเรียกกันว่าต้นโกยเงินโกยทองค่ะ แล้วเรามาปลูกใส่ ภาชนะที่เราเตรียมกันเอาไว้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ที่เราจะมาลองปลูกกัน ดูว่า แต่ละวันนะคะ ต้นไม้ของเรานั้นเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ก็จะใส่ น้ำลงไปนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะฝาของเขาก็ปิดลงไปเลย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะนำกิ่งพันธุ์ต้นไม้อะค่ะ ลองใส่ลงไปดูนะคะ อันนี้ก็จะลิดใบออกนิดนึงค่ะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่จะเป็นวันแรกนะคะที่ ลงมือปลูกต้นไม้แบบในน้ำนะคะ เดี๋ยวอรัญญาจะพาคุณผู้ชมดูทุกวันเลยนะคะว่า เป็นอย่างไรกันบ้างแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเล็บครุฑนะคะ ก็จะใส่น้ำลงไปเหมือนกัน แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไป กิ่งก็ใส่ลงไปในนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ2ต้น น้ำเนี่ยนะคะก็ถ้าเปลี่ยนทุกวันได้ก็จะดีนะคะ เพราะว่า มันจะได้ไม่เกิด ลูกน้ำนะคะ ก็คือยุงนั่นเองนะคะ ยุงส่วนมากเนี่ยปลูกต้นไม้ในน้ำปัญหาของเขาเลยก็จะคือยุงนะคะ เกิด ลูกน้ำขึ้นมาก็ทำให้เกิดยุงนะคะ ทีนี้เราก็ต้องคอยเปลี่ยนน้ำนะคะ ถ้าเปลี่ยนน้ำทุกวันได้ก็ดีค่ะ เดี๋ยวจะมาดูกันนี้จะเป็นวันแรกที่เราปลูกนะคะ ต้นต่อมาเลยค่ะ นี่ค่ะง่ายๆเลยนะคะ หา ขวดพลาสติกค่ะที่เรา ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มาลองดูกันปลูกในน้ำนะคะ แล้วก็จะใส่ อันนี้จะเป็นพลู ฉลุหรือพลูทะลุค่ะ นี่ก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ ต้นต่อมาเลยค่ะ ตรงนี้จริงๆแล้วนะคะ เราสามารถที่จะปลูกใส่กระถางก็ได้นะคะ ในดินก็ได้ เพราะว่าเขาจะเกิดรากขึ้นมาตรงนี้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ปลูกง่ายนะคะสำหรับต้นพลู อันนี้เดี๋ยวจะปลูกในน้ำดูนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะตัดกิ่ง เป็นท่อนๆปลูกได้นะคะคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นพลูนะคะ พลูราชินีหินอ่อนนั่นเอง อยากจะลองปลูกในน้ำดูบ้างนะคะพลู แต่ว่าเขาก็มีรากของเขาอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวจะลองดูกันค่ะ ว่าแบบ จะเกิดใบใหม่ขึ้นมาบ้างไหมนะคะ แล้วก็จะแตก ประมาณนี้ นี่นะคะ นี่ค่ะ พลูราชินีหินอ่อนนะคะ นี่ก็ปลูก ใส่น้ำไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นพลูบราซิลนั่นเองนะคะ พลูบราซิล ใส่น้ำเลย เราก็จะได้แล้วนะคะ มาลองดูปลูกในน้ำกันดูค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ทั้งหมด 5 ต้นนะคะ ที่ทดลองปลูกในน้ำกัน อันนี้จะเป็นวันแรกนะคะ ที่ลองปลูกต้นไม้ในน้ำนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า แต่ละวันนั้นจะเป็นอย่างไร ต้นไหนจะอยู่ ต้นไหนจะรอดไม่รอดนะคะ มาดูกันในแต่ละวัน เดี๋ยวจะถ่ายคุณผู้ชมได้ดูกันทุกวันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นต้นแรกนะคะ ปลูกในน้ำนี่จะเป็นเล็บครุฑนะคะ เล็บครุฑใบด่างนั่นเองค่ะ ต้นต่อมานะคะ ตอนนี้เลย ต้นนี้จะเป็นต้นขาไก่นำโชคนะคะ หรือต้นกล้วยเงินกล้วยทองค่ะ อันนี้จะลองปลูกในน้ำดูนะคะ ต้นที่2แล้วนะคะ ต้นที่3ต้นพลูค่ะ พลูฉลุหรือพลูทะลุนั่นเองค่ะ ต้นที่4นะคะ ก็จะเป็น พลูราชินีหินอ่อนนะคะ นี่เลย และต้นที่5นะคะ พลูบราซิลค่ะ ก็จะมีทดลองอยู่5ต้นนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะ ค่อยๆทยอย ลองหาปลูก เรื่อยๆดูนะคะคุณผู้ชมก็คอยติดตามรับชมกันนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตทุกวันนะคะว่าแต่ละวันนั้นต้นไม้นะที่เราปลูกในน้ำนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ